การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราไม่มีวันหนีไปไหนได้ แล้วเราก็คือเรา เราก็คือตัวเอง เช่นอะไรบ้าง การลงทุนกับ ความรู้ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า เงินอ่ะ มันเข้ามาแล้วก็ออกไป แต่ถ้าเราลงทุนความรู้อ่ะ ต่อให้เงินออกไป เราก็สร้างใหม่ได้ เพราะเราคือรากฐานของทุกอย่าง เรารู้ว่าเราทำอะไร เรารู้ว่าเราควบคุมอะไรได้ เพราะเราควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด เราจะมีคนที่เรารัก มีสามีหรือภรรยาที่ทำเงินอะไรก็ตามอ่ะ แต่บางครั้งอ่ะ การคาดหวังกับคนอื่นให้ทำหรือให้เป็นในสิ่งที่ เราอยากให้เป็นอ่ะ มันคาดหวังแล้วมันก็ทำให้เราผิดหวังได้ เมื่อเราผิดหวังเราก็ อาจจะสูญเสียความรักที่เรามีให้คนรอบตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพึ่งพาตัวเองอ่ะ ดีต่อใจที่สุด
เรามีคนเดียวบนโลกอะต่อให้เกิดอะไรขึ้น